ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทวันนี้นิทานอีสปแสนสนุกสองภาษาไทยอังกฤษนะคะ มาดูกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า
The Lion and the Hare. A lion went out to hunt with hunger. Eventually, it caught a hare. When the lion was about to eat the hare, a deer walked past. The lion became greedy. It wanted to eat the deer, which was bigger than the hare. The lion decided to hunt the deer instead. After a long chase, the lion realized that it could not catch the deer. The lion decided to go back to eat the hare. When it came back, the hare was gone. The lion had to suffer because there was nothing left to eat. The lion said to itself,
Ugh, if I was happy with what I had then, if I was not greedy and wanted something I did not have, I would not have lost both of them.
Moral of this fable, be satisfied with what you have.
นิทานอีสปเรื่อง สิงโตกับกระต่ายป่า สิงโตตัวหนึ่งออกหาอาหารด้วยความหิวโหย ในที่สุดมันก็จับกระต่ายป่าตัวหนึ่งได้อย่างง่ายดาย ขณะที่กำลังจะกินกระต่ายป่าอยู่นั่นเอง บังเอิญมีกวางตัวหนึ่งเดินผ่านมา มันเลยเกิดความโลภอยากกินกวางที่ตัวใหญ่กว่ากระต่ายป่า จึงหันมาวิ่งไล่จับกวางแทน แต่หลังจากวิ่งไล่ล่าอยู่นานจนเหนื่อยหอบ สิงโตก็รู้ว่ามันคงตามกวางไม่ทันแน่ เลยตัดสินใจจะกลับไปกินกระต่ายป่าที่เพิ่งจับมาได้ ทว่าเมื่อกลับไปถึง กระต่ายป่าก็หายไปจากตรงนั้นแล้ว สุดท้ายสิงโตก็ต้องทนหิวโหยต่อไป เพราะไม่เหลืออะไรให้กินเป็นอาหารอีก มันได้แต่รำพึงรำพันออกมาว่า
โธ่ถ้าตอนนั้นข้าพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ไม่โลภมากอยากได้ลาภที่ยังมาไม่ถึง ข้าก็คงไม่ต้องเสียมันไปทั้งคู่แบบนี้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย